สวัสดีค่ะคุณนกน้อยหรือเปล่า
ฮัลโหล
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
อันนี้ใครเอ่ย
คือพี่สะใภ้ที่เป็นที่ป่วยหนักอะค่ะ
ไม่ค่ะพี่สะใภ้คือคุณเครือวันถูกไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วอันนี้คุยกับใครอยู่เอ่ย
นี่กับน้องน้องสาวเขาอะค่ะ
อ๋อน้องสาวพี่เป็นน้องสาวพี่เครือวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อพรนภาค่ะ
ชื่อพรณภานะคะ
ค่ะ
พี่พรณภาเห็นบอกว่าพี่สาวชื่อนี้ค่ะคุณเครือวันเนี่ยป่วยหนักมากไม่รู้สึกตัวเลยตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โดยที่หมอไม่รู้สาเหตุค่ะอาจารย์แบงค์
อ้าวเหรอโอ้ยกำลังจะถามว่าเป็นอะไรแต่หมอ
ใช่ไม่รู้สาเหตุใช่ไหมคะนานหรือยังเอ่ย
แล้ว
ก็ได้ เดือนหนึ่งแล้วอะค่ะ
เดือนหนึ่งคือนอนไม่รู้เรื่องเลยเหรอครับ
ฮะ
ตอนแรกเขายังรู้เรื่องอยู่นะคะแต่เมื่อตอนบ่ายไปเขาไม่รู้สึกตัวเลยอะค่ะ
เขาไม่ได้ไปฉีดสะโพกทำ อะไรนะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
นึกว่าไปหาหมออันนั้น
อยู่ๆก็หมดสติไปใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาให้เขาอายุเท่าไหร่แล้วคุณเครือวันเนี่ย อายุประมาณเอาประมาณเอาไม่ต้องเป๊ะก็ได้
ประมาณอายุเท่าไหร่คะ
อ้าว
ประมาณว่าเปิดสูงก็เกิดปี06อะค่ะ
30 06 49
อืม
ใช่ไหม49
ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
แบบเดี๋ยวพี่ทำใจนิ่งๆสบายๆนะครับเพราะว่าตอนที่ผมแตะชื่อนี้ไปผมรู้สึกตรงเนี้ยเหมือนมีอะไรตรงเนี้ยของเขาอะตรงเนี้ยไม่รู้พี่ดูทีวีหรือเปล่านะมันมีความรู้สึกเหมือนเขาโดนตรงเนี้ย
ตรงบริเวณหัวศีรษะท้ายทอย
เหมื อนตรงเนี้ย เหมือนมันมีเจ้ากรรมนายเวรหรือโดนตีหรือ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่ะเรารู้ได้ไงล่ะ
อ้าว เขาโดนอะไรอ่ะ
เหมือนโดนอะไรกระแทก
เห็น คือหนูไปดูพระมาพระเขาบอกเขาทักมาว่าพี่เขาไปโดนของลอยลมมาค่ะ
อ้าว
ไม่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหัวคือเรามีความรู้สึกเหมือนมีอะไรครอบอยู่ที่หัวเป็นแบบว่าเป็นเงาเป็นผีเป็นอะไรอยู่ตรงเนี้ยเกาะอยู่ตรงเนี้ยมันมีความรู้สึกเจ็บตรงนี้มากเลยแล้วมันถ้ามันเกี่ยวกับสมองมันก็ต้องอาจจะน็อกเป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า แล้วทำไมกลายเป็นเรื่องไสยศาสตร์ไปได้วะเนี่ย แล้วไปดูที่ไหนมากลายเป็นเรื่องไสยศาสตร์แล้วครับเขาบอกว่าโดนของอะไร ที่คุณไปดูที่อื่นมาเขาบอกว่าเป็นของอะไร
เขาบอกว่าพระท่านเขาคือว่า
อ๋อเป็นพระ
พระพระคือพี่ป้าอานะคะเขาไปดูมาแล้วเขามาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า พี่สะใภ้เขาไปโดนของลอยลมมา
โดนของลอยลม
ลอยมาตามลมลม
ลม
ค่ะใช่
พัดลมเพ
เพ
ค่ะลงเป็นพระแนวนะคะ
แต่เราเห็นเป็นเงาดำๆซึ่งอันนี้เขามี คือ อันนี้เป็นอะไรกันนะเป็นอะไรกันนะเดี๋ยวเราพูดไปเรื่องความ
เป็นน้องสาว
เป็นความลับของคุณเครือวันเขาอีก
ค่ะ
<laughs> ซึ่งเราเหมือนอาจจะเป็นวิญญาณเด็กก็ได้นะครับอาจจะเป็นวิญญาณเด็กก็ได้ก็อาจจะก็ได้นะเพราะว่าเราเห็นเหมือนเป็นคนแบบว่ามีแขนมีขาแต่มันเป็นเหมือนก็ไม่ใช่รูปร่างใหญ่อะเหมือนเป็นเล็กๆอะถ้าเป็นคนตัวเล็กๆก็สันนิษฐานได้อีกอย่างนึงถ้าไม่ใช่คนแคระก็ต้องเป็นเด็กแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเป็นเงาของเด็กอะนะก็เวลาเราทำบุญให้คุณเครือวันก็บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่ตามมาเกาะอยู่ที่ตรงเนี้ย ท้ายทอยหรือหัวของคุณครัววันเนี่ยที่เป็นเด็กก็ดีหรือเป็นผู้ชายก็ดีหรือเป็นเด็กผู้ชายก็ดีเนี่ยที่เป็นเงาวิญญาณไม่ว่าจะมาจากไสยศาสตร์ก็ดีหรือเป็นเงาของเด็กก็ดีเนี่ยขออโหสิกรรมด้วยนะครับขอให้ปลดปล่อยคุณเครือวันไปให้ได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาในเร็วๆวันนี้ด้วยนะครับเพราะมันสัมผัสได้ถึงเป็นวิญญาณของผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นเด็กเพราะมันหนุ่มมันตัวเล็กๆเหมือนตัวเล็กๆนะครับหรือถ้าเกิดเป็นของก็อาจจะแบบว่าเป็นผีพายที่เป็นผู้ชายหรือเป็นผีพายที่เป็นกุมาร
ค่ะ
มาเข้าอะไรเงี้ย
อืม
เนาะอาจจะเป็นวิญญาณกุมารที่ไหนก็ได้มาเกาะมาสิงอยู่ นะครับลองแผ่เมตตาให้ตรงนี้ดูนะ แล้วคุณเครือวันมีครอบครัวมีลูกมีอะไรไหมเห็นใช้นางเนี่ย
เขาไม่มีค่ะเขาไม่มีลูก
เราใช้นางก็คือใช้นาง เห็นใช้นางมาตกลงเป็นนางหรือเป็นนางสาว
เขาไม่มีลูกแต่เขาจดทะเบียนกับพี
อ๋อ่
อ๋อจะแต่งงาน
ค่ะ
แต่งงาน
แล้ว
ค่ะแต่งงานแล้วแต่เขาไม่ยอมเขาไม่มีลูกค่ะ
แล้ว ไม่มีลูกหรือว่าเคยแท้งบ้างไหมเรารู้ไหมเนี่ยเราไปถามกลัวเราไม่รู้เรื่องข้อมูลของเขาอะเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาไม่มีลูกอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาเคยท้องเคยอะไรไหมแต่เขาไม่มีลูก
เคย อ๋อ ก็คือเนาะเราไปถามคนอื่นนะไม่ใช่ตัวเจ้าตัวเองเปล่าเราเห็นเหมือนเป็นวิญญาณเด็กจริงๆแล้วว่าซึ่งมันเหมือนเป็นเงามากดขี่อยู่ตรงคอของเขาอะซึ่งทำให้เขาน็อกไปเลย
ไม่มีลูกอะ
นะครับ
อืม
แล้วตอนน็อกไปเลยก็คือ ผ่านมาเดือนนึงแล้ว แต่ยังหายใจได้อยู่ใช่ไหมต้องใช้เครื่องช่วยหายใจไหมครับ
แต่เมื่อ ใช่ค่ะแต่เมื่อตอนบ่ายเนี่ยที่หนูไปกับหมอเขาบอกว่า
เป็นยังไง
คือเป็นไขอะไรนะไข
ไขสันหลังกระดูกเหรอคะ
ไขที่ ไขที่กันที่สมองอะค่ะ
ไข
ตรงนี้ไงไขสมอง
ไขที่สมอง
แถว
ก็ตรงกับที่อาจารย์บอกว่าเป็นตรง
อะค่ะ
ๆมันอยู่ตรงเนี้ยข้างซ้ายตรงนี้ด้วยผมยังรู้สึกตึงอยู่เลยอ่ะ
ช่วงสมองท้าย
มันตึง
ค่ะที่ท้ายทอยอะค่ะ
ตรงนี้ไง
ๆอ๋อเอาที่เดียวกันนี่
นะ
ค่ะใช่
บอกแล้วว่ากูอัจฉริยะญาณทิพย์เห็นแล้วมันทุกคนไม่รู้คุณเชื่อผมหรือเปล่าว่าเป็นวิญญาณเด็กจริงๆแล้วพูดไปอย่างนี้เดี๋ยวก็หาว่าคุณเคยวันไปทำแท้งมาอีกซึ่งเราไม่ได้ใส่ร้าย
อืม อาจจะไปมีส่วนรู้เห็นในการทำแท้งก็ได
มันมีหลายอย่าง อะไรอย่างนี้มันมีไม่ใช่ลูกของเขา
้ อาจจะไม่ได้ทำเองเอออาจจะแบบ
เขาก็เลยมีเวรกรรมไม่มีลูกไงคือมันมีหลายๆอย่างนะครับ ที่ถ้ามันเป็นวิญญาณเด็กจริงๆอ่ะคุณต้องไปทำพระประจำวันเกิดให้คุณเคอวันคุณเคอวันเกิดวันไหนจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
เกิดวันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ก็ปาง วันอาทิตย์ก็ปางยืนถวายเนตรยืนท่าเนี้ยคุณไปหารู้จัก ปางวันอาทิตย์ไหม รู้นะเอาซักเท่าขวดน้ำนี้ก็ได้ครับแต่ทำด้วยทองเหลืองนะดูทีวีอยู่
ค่ะ คือพี่เขาถ้าให้พี่ตัวพี่เขาทำอะเขาทำไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่เราทำแทนไง
ทำแทนค่ะ
ทำ
อ๋อค่ะค่ะ
แทนไงแล้วก็ไปทำแทนไงแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเคอวันนามสกุลนี้นะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดของคุณเคอวันนี้ด้วยนะครับเขียนเป็นกระดาษเป็นอย่างเงี้ยเขียนอย่างเงี้ย นะเขียนอย่างเงี้ยเขียนเอาไว้วันเดือนปีเกิดนะครับ
ค่ะค่ะ
ชาตะอย่างเดียวไม่ต้องมีมรณะนะวันเดือนปีเกิดอย่างเดียวเพราะยังไม่ตายนะครับเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็มีวันเดือนปีเกิดแล้วก็เป็นพระใช่ไหมก็ยัดเข้าไปใต้ฐานคือพระทองเหลืองจะกวงๆนะอาจจะอยู่สูงกว่านี้นิดนึงก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
พระนะพระยืนอ่ะเป็นทองเหลืองนะครับไม่ใช่เรซินนะเรซินก็ทำเอาแบบของแข็งแรงทนดีกว่าแล้วก็มีพวกผ้าไตร1ผืนนะลองทำดูผ้าไตร1 ผืน
ไตหนึ่งผืน
ผ้าไตร1ผืนดอกบัวกำหนึ่งเลยไม่ต้องนับว่ากี่ดอกกำหนึ่งเลยกำเล็กกำใหญ่ก็ได้ไม่ต้องมาพับให้สวยงาม
ไตหนึ่ง ดอกบัวหนึ่ง
นะดอกบัว
อืม
กำ
1กำผ้าไตร1ผืนพระประจำวันวันเกิดคนนี้เองนะสังฆทานยา สังฆทานยาอะไรก็ได้จัดเอง ยาสามัญประจำบ้าน ยาสามัญประจำบ้านนะครับลองทำดูแล้วก็ เป็นพวกบาตรพระลงทุนนิดนึงต้องพันขึ้นอยู่แล้วที่พูด
ค่ะ
มันต้องประมาณเกือบ1,000 2,000อ่ะลงทุนนิดนึงบาตรพระนะครับ แล้วก็ตาลปัตรนะครับ
กรรมตะ
ตาลปัตรบาตรพระผ้าไตรเหมือนเครื่องบวชอะไรเรียกง่ายๆเหมือน่เป็นเครื่องบวชหรือไม่ก็คุณก็ไปเหมาชุดอัฐบริขารทั้งชุดไปเลยแต่อาจจะประมาณ
ตาลปัตรพระอะค่ะ ใช
2-3 พันนะจะเป็นทั้งชุดอย่างนั้นนะ
อุ้ยแต่ถ้าเกิดวันแรกกับการที่
ค่ะ
หรือถ้าเกิดไม่ได้ซื้ออัฐบริขารทั้งครบชุดใหญ่ขนาดก็มีตาลปัตรบาตรพระมีผ้าไตร นะครับแล้วก็มีพระประจำวันเกิดของคุณเคอวันนะครับแล้วก็เวลาทำเนี่ยไม่ใช่อุทิศให้ตัวข้าพเจ้าเองนะไม่ใช่นะครับเพราะเราทำให้คุณเคอวันใช่ไหมก็บอกว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ตอนที่ประเคนพระเสร็จใช่ไหมครับแล้วตอนที่เราพระนำยะถายะถาวริวหาปุราปริเรติตอนที่เรากรวดน้ำอ่ะกรวดน้ำเนี่ยให้ตัวเราเองไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะครับขอให้บุญทั้งหมดนี้
ค่ะ
ผ้าไตร เครื่องบวช ตาลปัตรบัตรพระแล้วก็พระประจำวันเกิดนี้สังฆทานยานี้นะจงส่งผลให้กับนางเครือวันนามสกุลนี้นะครับ
ค่ะ
ที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับเด็กหรือมีวิญญาณใดติดตามมาก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณผู้ชายหรือวิญญาณเด็กผู้ชายก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมาจากไสยศาสตร์หรือลมเพลลมพัดก็แล้วแต่ขอให้ได้รับบุญนี้ไป
ค่ะ
แล้วก็ขอให้อโหสิกรรมให้กันด้วยเถิดขอให้คุณเครือวันนี้ดีขึ้นนะครับดีขึ้นขอให้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ดีขึ้นขอให้มีสติฟื้นขึ้นมาลองทำตามดูนะครับลองทำตามดูนี่อยู่จังหวัดอะไร
ค่ะ ค่ะ จังหวัดอยุธยาค่ะ
อื
อยุธยา
ม
ถ้ายังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวอาจารย์แบงค์อาจจะนั่งรถไปช่วยที่โรงพยาบาลนะนั่งไม่รู้เขาจะให้ไปหรือเปล่า นะ อะไรอยู่อยุธยาไม่ใช่เหรอ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลอะไร
ในโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
ธรรมศาสตร์
อยู่กรุงเทพไม่ใช่ตัวเขานอนอยู่ที่ไหนเผลอๆอาจจะไปช่วยที่
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ค่ะ
โดยโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ค่ะ
ธรรมศาสตร์รังสิตป่ะ
ธรรมศาสตร์รังสิต
อ่ะก็อยู่ใกล้บ้านเราสิ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์แบงค์ไปหาถึงที่ได้เลยไหมเนี่ย
แต่ตัวหนูว่าตัวหนูอยู่บ้านแต่ตัวพี่สะใภ้เขาอยู่โรงพยาบาล
อ๋อเอาถ้างั้นคุณก็ต้องประสานงานกับกับคนที่ดูแลคุณเครือวันอยู่ว่าอนุญาตให้อาจารย์แบงค์ไปช่วยไหมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า
อ๋อก็ มีพี่มีแฟนเขาก็อยู่เฝ้าอะค่ะ
ถ้าไม่สะดวกไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะถ้า
แฟนเขาอยู่เฝ้าตอนเนี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวลองคุยกันก่อนว่าสะดวกให้อาจารย์แบงค์ไปช่วยไหม
ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรคุณก็ทำบุญของคุณเองนะถ้าเกิดอาจารย์แบงค์ไปเจอตัวของเขานอนอยู่เนี่ยอาจารย์แบงค์อาจจะเห็นมากกว่าวิญญาณผู้ชายหรือเด็กคนนั้นก็ได้อาจจะเห็นอย่างอื่นอีกเพราะเราดูผ่านคือเข้าไปไง
ค่ะ ใช
มันอาจจะยากนิดนึงถ้าไปเจอตัวเป็นๆเลยเนี่ยอาจจะเห็นอะไรมากกว่านี้หรืออาจจะได้ตอบได้มากกว่านี้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดไปเนี่ยอาจารย์แบงค์ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร
่
แต่ฟรีแต่ถ้าเกิดคุณจะออกค่าทำบุญหรืออะไรให้ก็แล้วแต่เท่าไหร่ก็ได้นะเท่าไหร่ก็ได้เพราะอันนี้เป็นเคสแบบความเป็นความตายเราไม่อยากจะเก็บเงิน
ไปทำให้ฟรี อืม
นะครับแต่ว่ามันอยู่ใกล้บ้านเราเนาะอยู่ใกล้บ้านเราหมายถึงโรงพยาบาลเนี่ยอยู่ใกล้ผมอยู่ปทุมไงอยู่คลองสามไงก็จะใกล้ๆกัน นะครับก็ถ้ายังไงถ้าไม่รออาจารย์แบงค์คุณก็ไปทำตามที่ผมบอกก่อนนะ
ค่ะค่ะ
ทำได้เลยทำได้เลยนะครับ
แล้วทำที่วัดไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ทำที่วัดไหนก็ได้แต่ว่าเป็นวันพวกวันจันทร์วันศุกร์เนี่ยนะครับวันจันทร์วันศุกร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยลองทำดูนะครับ
วันจันทร์กับวันศุกร์ พรุ่งนี้ได้เลยคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ
คืออ๋อได้คือผมสังเกตดูผมจะให้ทำวันสว่างสว่างวันจันทร์ก็มีแสงสว่างวันศุกร์ก็มีแสงสว่างวันอาทิตย์ก็แสงสว่างเขาจะได้แบบว่า
อืม ค่ะ
ฟื้นไงเขาจะได้ฟื้นไงแล้วตอบสนองอะไรไหมอย่างเช่นเอาเข็มไปจิ้มหรือเอาหยิกเขารู้สึกตัวไหมครับหมายถึงว่าเขามี
อืม
reaction ไหมแบบว่ากระตุก
ตอนที่หนูไปเนี่ยเขายังหลับอยู่ค่ะ
มีไหม ไม่แล้วเขาหมายถึงว่าตอบสนองทางร่างกายอ่ะ
เขาบอกว่า
มีแบบ
คือเขาจำใครไม่ได้เลยอะค่ะ
เอาหมายถึงลืมตาได้เลยเหรอเนี่ยที่บอกว่าจำใครไม่ได้ ตกลงพูดไปพูดมาแล้วงง <laughs> ตกลงหมายถึงว่ามีสติลืมหรือหลับ
หรือเขาตอบสนองบ้างไหมคะ
หรือ ตอบหมายถึงว่า
คือเขาก็มีคือว่า
ลืม
ถามเขาว่าจำใครได้ไหมเขาก็บอกเขาก็สั่นหัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อแสดงว่า
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะสลบใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ว่าเขาหลับเขาอะไร อะไรนะคะ
ก่อนหน้าที่จะหมดสติใช่ไหมคะที่ถามเขาไปว่าจำใครได้ไหมอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะใช่
อ๋อแต่ว่าถ้าตอนนี้ก็คือ
เออ เพิ่งหมดสติเมื่อบ่ายนี้อ่า
อ๋อถ้าตอนนี้ก็คือนิ่งแล้วใช่ไหม ตอนนี้นิ่ง
ตอนนี้เขาตอนที่หนูไปเขาหมอทุกคือว่าหมอจะให้วางยาไอ้วางยานอนหลับอะค่ะ
อ๋อเออ ก็คือมันมีอะไรมันสักอย่างมันเป็นก้อนใหญ่ๆมากดอยู่ตรงเนี้ย คือแล้วคุณก็มาเฉลยว่าเป็นเกี่ยวกับแกนสมองตรงท้ายทอยพอดี
ค่ะ
นะครับ
เองก็ไม่คุยโอ้
ถ้าไม่ให้อาจารย์แบงค์ไปช่วยก็จดทั้งหมดแล้วก็ไปทำบุญของคุณเองแล้วถ้าเกิดให้อาจารย์แบงค์ช่วยเดี๋ยวโทรมาหรือเราโทรกลับไปดี เดี๋ยวเราโทรกลับไปแล้วกันนะอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันจันทร์อะไรเงี้ยนะแต่คุณพรุ่งนี้คุณต้องไปทำบุญของเรา
อืม
ของคุณก่อนนะแล้วทำบุญให้เขานะครับดูซิว่า เขาจะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยนะครับถ้าดีขึ้นแล้วก็อาจจะไม่ต้องให้อาจารย์แบงค์ไปแล้วอย่างเงี้ยลองทำ
อืม
แล้วถ้าเกิดทำแบบนี้แล้วอาการพี่เขาไม่ดีแล้วให้ทำไงอะคะอาจารย์
ดูก่อน ก็ต้องสวดมนต์ไปก่อนแล้วกันครับคือมันอาจจะเป็นกรรมของเขาเองอ่ะมันจะเป็นกรรมของเขาเองต้องสวดมนต์ท่านจะสวดมนต์ให้หลังจากที่ถวายสังฆทานอะไรเสร็จอาจจะสวดมนต์บทนั้นน่ะพวกยอดพระกันพวกธรรมจักรพวกอะไรเงี้ยไม่รู้คุณสวดเป็นหรือเปล่าไงสวดมนต์บทใหญ่ๆอ่ะ
อืม
เนาะ บทแบบยาวๆยากๆอ่ะพวกธรรมจักร ยอดพระกัน รู้จักไหมเนี่ยทำไมเงียบไป รู้จักไหมสวดเป็นไหมเนี่ยสวดไม่เป็นแน่เลยเอาไปหาดูยอดพระกัน
อืม
อืม
จะไปดกใครสวดเป็นก็ให้สวดยอดพระกันนะครับเพราะยอดพระกันก็จะได้ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพได้ด้วยนะครับล่องสวดดูนะครับ
ใช
อ่ะ
เรื่องพวกนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะเพราะว่า
เอาพ่อเลย
ทำแบบเนี้ยก็
เอาพ่อ
เพราะว่าต้องรีบๆทำนะครับ
มีหลายคนที่ฟื้นขึ้นจาก
รี
ICU เยอะแล้วนะ
บทำนิดนึงเพราะว่ากลัวว่ามันจะไม่ทันแล้วก็กลัวจะไปเลยกลัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรค่อนข้างอาฆาตหน่อย
อืม
เนาะแต่อาจารย์แบงค์ถ้าสัมผัสดูอาจารย์แบงค์ไม่คิดว่ามันเกี่ยวของหรอก ไม่ได้เกี่ยวคือเท่าที่สัมผัสดูมันไม่น่าจะเกี่ยวกับไสยศาสตร์ผมก็เลยถามคุณว่าไปดูที่ไหนมาว่าเป็นไสยศาสตร์อ่ะเพราะเราสัมผัสได้มันเหมือนเป็นกรรมของคุณเครือวันมากกว่าเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเพิ่งจะมาหาเจออ่ะ
อาจารย์คะเราคุยกับแฟนหนูสักหน่อยนะคะเขา
อ้าวฮะ
อาจจะคุยรู้เรื่องว่าค่ะ
กลายเป็นเรื่องยาวนะแล้วแฟนเราต้องพูดให้ใหม่ตั้งแต่ตอนต้นไหมเนี่ย
ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับฮะแล้วเมื่อกี้ได้ฟังอยู่ไหมเนี่ยขี้เกียจพูดใหม่อีกรอบฟังอยู่นะ
ฟังอยู่ครับฟัง อยู่ครับผม เพราะว่าผมจะเข้าไปดูรายละเอียดได้เยอะกว่าเขาอะครับ
เออเนาะแต่ฟังอยู่ตลอด
เพราะว่าตอนเนี้ยที่ดูเนี่ยเพราะว่าพี่เขาไม่ตอบสนองใดๆเลยอะครับ
ไม่ตอบสนองใดๆเลยแต่เมื่อกี้คุณแฟนบอกว่าลืมตาได้พยักหน้าได้ก็เลยงงไง
ครับ ก็คือตอนคือวันนี้ที่ไปคือเนาะไอ้แฟนผมเนี่ยเขาไม่ได้ไปวันนี้แต่ผมไปคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาไปยังมีอาการตอบสนองอยู่
อ๋อ
ค่ะ
บ้างเล็กน้อย นะครับแต่วันนี้ไม่มีการตอบสนองคือแบบ
อ๋อเนาะ
คือไม่รู้สึกตัว
ไม่ต้องรีบทำอ่ะเดี๋ยวจะเหมือนน้องกระแตที่แบบเป็นเจ้าหญิงนิทราแล้วก็ตายไปเลยอย่างเงี้ยคือต้องรีบทำนิดนึงเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าเพราะ ตอนนี้คือก็ทำอะไรไม่ได้ก็คือต้องไปปรึกษาพี่เขาก็
เออ
คือญาติๆเขาก็ไปดูมากันหลายๆคนนะครับก็พรุ่งนี้ว่าจะไปหาหลวงพ่อจรัญที่สิงห์บุรี
เออเออ อ๋อดีมากอนุโมทนาด้วยแล้วหลวงพ่อเขาจะช่วยไหม
เพราะว่า แต่ไม่รู้ว่า จะช่วยได้หรือจะได้ไปหรือจะเจอหลวงพ่อ
อื ม
หลวงพ่อเขาจะรับเรื่องไหมอ่ะ
หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ใช่สิครับ
นั่นน่ะสิตัวท่านก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วย
เพราะว่าฟังจากที่หลานคนที่ไปเฝ้าอะครับเพราะว่าหมอเขาสันนิษฐานว่าเป็น1
อืม
ในล้านโดยเฉพาะ ว่าถ้าเป็นโรคที่หมอสันนิษฐานว่าคืออยู่ได้ประมาณ60 วันนะครับ
มัน คือมันไม่ใช่ต้องอธิ ครับมันไม่ใช่ไสยศาสตร์นะตัดเรื่องไสยศาสตร์ทิ้งไปได้เลยนะผมว่า
ครับครับ
อาจจะเป็นเรื่องของกรรมของคุณเครือวันน่ะที่เราเห็นเหมือนถ้าไม่ใช่วิญญาณเด็กต้องเป็นวิญญาณผู้ชายแต่เป็นผู้ชายแน่นอนคือเป็นเด็กผู้ชายหรือเป็นผู้ชายตัวโตๆอย่างเงี้ยนะครับคือเหมือนมาเกาะอยู่ตรงเนี้ยแล้วแปลกใจไหมว่าอาจารย์แบงค์รู้ได้ไงว่ามันเป็นที่หัว
ครับ ครับผมเพราะว่า ใช่ ใช่ผม
ที่
ที่
ก็ขนลุกครับผม
ท้ายทอย
ไทยทอยขนลุก
ครับผม ขนลุกมากตอนนี้ยังขนลุกอยู่เลย
นั่นแหละคือเราเห็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็บอกได้เลยว่าถ้าไม่รีบทำอ่ะ7
เพราะว่า
วันครับ7 วันก็
ใช่ แต่หมอบอกว่าไม่เกิน2 เดือนนะครับ
เราเห็นเร็วกว่านั้น
เหรอครับเพราะว่าผมดูวันนี้การที่เขาทรุดมากก็ต้องรีบทำให้เร็วที่สุดอะครับ
เราเห็น มันต้องรีบทำไม่งั้น 7 days นะจ๊ะนะต้องระวังต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเห็นมันเป็นเลข7ขึ้นมาต้องรีบนิดนึงต้องรีบนิดนึง
ครับอ๋อครับครับครับ คือเบื้องต้นก็ทำตามที่อาจารย์แบงค์บอกไปก่อนใช่ไหมครับ
หรือถ้าไม่ใช่7 วันก็ภายในเดือนนี้นะก็ต้องรีบทำหนูไอเราไม่รู้ว่าญาติของเขาหรืออะไรสะดวกให้ผมไปเยี่ยมได้ไหมเผื่อจะเห็นอะไรมากกว่านี้ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเผื่อ
ครับครับ ก็สะดวกครับผมเพราะว่าเขาก็อยู่ชั้น8มโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะครับ
เป็น ICU หรือมันเป็นอะไร
ก็ตอนนี้ไม่อยู่ไอซียูเป็นห้องพิเศษครับเพราะว่า
อ๋อแล้ว ICU เขาจะให้เราเข้าไหมมันเนี่ย
ห้องพิเศษห้องพิเศษทำไม
ไม่ได้อยู่ห้องไอซียูเป็นห้องพิเศษเข้าเยี่ยมได้ครับ
อ๋อเข้าได้เนาะถ้าเกิ
ครับผมชั้น8
ด
เดี๋ยวอาจารย์แบงค์เดี๋ยวจะโทรกลับไป
โทรไปเดี๋ยวคุยยาวๆกว่านี้เนาะ
คุยยาวๆแล้วก็
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์ช่วยแล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีน้องคนหนึ่งฟื้นมาแล้วนะคะ
ครับ
ครับ
ไม่คือเราก็ต้องลองทุกทางเพื่อรักษา
ผมครับ
ที่แบบหายใจไม่ได้แล้วก็ฟื้นขึ้นมา
ชีวิตไว้ เพราะมันไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรอาจารย์ทำให้ฟรีค่ะ
ครับ
ครับผมขอบพระคุณมาก
จ้า
นะคะ
เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผมขอบพระคุณมากเลยครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ